มาครับทุกคน ก็มีอะไรน่าสนใจมาให้ดูเกี่ยวกับคนที่ ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ผมขุดไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่มันรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็เลยจะถ่ายอยากจะถ่ายให้ดูนะครับ ที่เราเห็นตรงหน้านี้อาจจะดูไม่ออกแต่ที่จริงแล้ว ก่อนหน้านี้มันเคยเป็น กองใบไผ่มาก่อนนะ ผมไปเอาใบไผ่มา แล้วก็เอามากองทำเป็นนะ ใบไผ่หมักตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณปีหนึ่งนะ ทิ้งไว้ปีหนึ่ง ใต้ต้นสะเดาข้างๆเป็นต้นมะขามนะ สะเดากับมะขามอยู่คู่กันนะครับ เอามาหมักไว้ปีหนึ่ง เนี่ยขุดไประยะหนึ่งนะ อันนี้ก็คือ นี่ คือเชื้อรานี่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดเป็นเห็ดเป็นดอกอย่างนี้เลยนะ ให้ดูครับ เห็ดมาเป็นดอกๆเลย นี่ หลังจากที่ หมักไว้ปีหนึ่ง ดู เห็นไหม ย่อยสลายแบบ นุ่มมากนะครับรากฝอยของต้นไม้พวกต้นมะขามกับต้น สะเดาเนี่ย ก็แทงรากเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ เนี่ย ทั้งแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นขุย เยื่อไผ่หมักหมดเลยนะ เห็นไหมครับพอเปิดขึ้นมาเนี่ยเปิดขึ้นมาข้างล่างก้อนเนี่ยนะครับ ใต้ก้อนขุยไผ่เราเนี่ย มีปลวกด้วยนะครับ มีปลวกมาทำรังด้วยเพื่อที่จะ ย่อยสลาย เพื่อที่จะย่อยสลายเนี่ยนะครับ ใบไผ่เนี่ยนะครับ ดู ไส้ดงไส้เดือนมี ครับดูไส้เดือน นะมาลงแมลงเพียบนะครับ ระบบนิเวศสมบูรณ์มากดูเชื้อราไตรโคเดอร์มา ที่เห็นขาวๆนั่นคือราขาวไตรโคเดอร์มานะ เนี่ยนี่เยื่อไผ่เรานะครับ ดู โอ้โหโคตรเข้มข้นเลย ขาวโพลนเลยนะครับ ไตรโคเดอร์มาล้วนๆนะ เนี่ยนะครับเห็นเป็นที่เราเห็นเหมือนดินอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าฟังเสียงดูเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ดินนะมันคือขุยไผ่ทั้งนั้นเลย ขุยไผ่หมักล้วนๆเลย เนี่ยนะครับดู ใบไผ่ประมาณนะ เป็น 100 กระสอบนะ พอย่อยสลายแล้วเหลือไม่ถึง 4-5 กระสอบนะครับทุกคน ดู ไปขนมาเป็น 100 กระสอบนะ ตอนที่เป็นใบไผ่นะครับ แต่พอเป็นนะ พอหมักแล้วพอย่อยสลายแล้ว เหลือไม่เยอะเลยนะครับ ดูเชื้อรานี่อยู่เป็นดอกๆอย่างนี้เลยนะ นี่ <laughs> สุดยอดจริงๆ โอเค ลุยกันต่อ ทำดินปลูกนะครับ ตอนนี้กำลังทำดินปลูกอยู่ มาขุดดินไปร่อนทำดินปลูก นี่ก็เป็นขุยไผ่หมักก็เป็นหนึ่งในวัสดุปลูกของฟาร์มเรานะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวได้จุลินทรีย์จาวปลวกไปด้วยนะครับ มีปลวกมาทำรังอยู่ใต้ขุยไผ่พอดีเลยนะ สุดยอดจริงๆ